Ford Ranger ครับผมนี่ตัว Next Gen นะครับปีสองพันยี่สิบสองครับไมล์แปดพันโลคันนี้นะครับราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สองแสน ครับป้ายแดง เก้าแสนเจ็ดวันนี้ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับเครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบพัดลมไฟฟ้านะครับนี่รอครับสียาครับบอกเต็มๆไมล์แค่ แปดพันเก้าร้อย ครับผมโอ้ยใหม่มากนะฮะแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายนะฮะนี่ไมล์ แปดพันเก้าร้อย ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันล็อกความเร็วหน้าจอนี่แบบเริ่มเริ่มเลยนะฮะมาพร้อมกับกล้องถอยนะฮะแอร์ดิจิตอลนะครับ fast charge ไอโฟน ไอโฟน นะครับได้หมดเลยพวกนี้กุญแจ keyless นี่นะกระจกไฟฟ้าแผ่นเพจอยู่ครบ รถเดิมๆสีเดิมๆครับยังไม่เคลียร์สีเลยครับมาอย่างนี้เลย นะอ่ะเบาะผ้าแอร์หลังพร้อมนะฮะ นี่อันนี้แบบว่าเอาไว้ขึ้นครับเออเข้าท่าอยู่นะ อันนี้มันคืออะไรอันนี้คืออะไรกันนะ นี่คืออะไรปะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร <laughs> ไม่รู้เฮ้ยตลับเมตรด้วยครับนี่ <laughs> ฝาท้ายมีตลับเมตรโอ้โหเพิ่งเห็นเออนะโคตรเท่เลยฮะยังไม่แต่งครับไม่แต่งก็หลอกกันเอาเอง นะเครื่องเดิมๆภายในเดิมๆทุกอย่างมาแบบจากศูนย์ครับประหยัดกว่าป้ายแดงสองแสนนะฮะนะสนใจคันนี้นะฮะเบอร์โทรใต้คลิปนะฮะโทรหรือ add ไลน์ก็ได้ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านจ่าเข้มจัดให้รับแน่นอนแจ๋ว